สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย สองร้อย ปี นับแต่ทรงพระผนวด เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย สองร้อย ปี นับแต่ทรงพระผนวด โดยมีพระเถรานุเถระหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีที่วัดมิ่งเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้รับแจ้งจากสำนักงานคณะธรรมยุตว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน พระมหากรุณาให้การจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎ วิทยมหาราชในโอกาสที่ทรงพระผนวดครบ สองร้อย ปี เพื่อให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ที่จะนำไปสู่ความตระหนักในคุณค่าความศรัทธาที่มั่นคง และความสามัคคีในการทำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันหลักของชาติ และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรักษาสืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง ราชา สิทธิจิตตังสถาน มณิโชติระโสยถาสัพพโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายายุโกภวะ อภิวาทนาสิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ชัยโยนิจัง สัมเมนมหาราชาวรา
โน อภยังปทันตา สันติเกยังปุเนวรวจนังสาโตเมมาโนอายังปทันตาธรรมสมุมาจยันโตเทวาจารธารวิสเมยคา
พระท่านก็เอาดูนั่น ตามมาแล้ว
ปริตวานเมตังสเมตาตังปนันโต สัพเพกาเมจโร นะโมตัสสะโยวิยาตัสสะตัสโส เอเปรัตเนจกาเมตรุปนาคา
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ถวายในหลวงปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ วันนี้เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าราชการตุลาการ ข้าราชการพลเรือน อัยการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ณ วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วยพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยแปด แห่งในทุกจังหวัดทั่วประเทศ เป็นโบราณราชประเพณี เพื่อทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อถวายความจงรักภักดีในปีมหามงคลนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และต่อเนื่องด้วยการจัดพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์มาเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จากนั้นจะได้มีการเชิญน้ำพระพุทธมนต์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปยังพระที่นั่ง อมรินทร์วินิจฉัยในช่วงเช้าของวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ โอมนะโมธัมมรัตติทิสาภาเคจัตตารโอเทวตามหาพรหมาจะเสยทิทังทิโตจา สุนอมรพนาเทพเทวาอันรักษาข้าพระเจ้าจะกระทำบูชายาควิธี
จักตัญยุตากาเลนะธัม บวงสรวง สังเวยบูชา
ก็จะประกอบพิธี
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ถวายในหลวงปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสปีมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าราชการตุลาการ ข้าราชการพลเรือน อัยการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน เข้าร่วมในพิธี ณ วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลได้ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทูลเกล้าถวาย ซึ่งรัฐบาลได้มอบหมายกระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยแปด แหล่งน้ำ ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และจัดพิธีเวียนเทียนสมโภช น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นการตัก จากสระชัยมงคลที่ตั้งอยู่ภายในวัดบึงพระลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ก่อนจะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ไปเก็บรักษาไว้ที่กระทรวงมหาดไทย เตรียมพร้อมสำหรับพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร จากนั้นจะได้มีการเชิญน้ำพระพุทธมนต์นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แหวนใช้สีขาวนวลเป็นสีแห่งวันจันทร์
พุทธัสสะ พุทธังสรณังยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ชยเส ติธนัง ยุโก ภวะ วิวาทนา ตุสัพพโร โค วินา
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ